ก็เอา บ่มีไฟบ่
ทีนี้เราจะไปแมคโครหรือ
ไปแมคโคร
ไม่เราจะไปในที่ที่พี่ออนบอกว่ามันมีโรงขนมอยู่แถวนี้ครับ
ไปแมคโคร อ๋ออยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อที่เราเคยไปซื้อด้วยกันเหรอ
อันนั้นมันเป็นที่ขายเครื่องดื่ม
อ๋อที่เราไปซื้อกันสองคน
ไอ้น้องก็ไปขนของ
แล้วผมไปกับคุณวันนั้นอ่ะ
อ๋อที่ไม่มีคนไปด้วย
เออ
พวกนี้ทำไมถึงไม่ไปด้วยวะ
อะไร
สมัยก่อนที่เราเป็นสวัสดิการนะครับ
ใช่
แล้วกินข้าวกันหรือยัง
เออกินข้าวกันหรือยัง
กินข้าวกันหรือยัง
กินแล้วกินแล้วดิ
ไอ้ แจ็คออฟกินข้าวยังเนี่ย
แกกินข้าวยัง
กินแล้วครับพี่กินแล้วครับ
กินแล้วครับกินแล้ว
ไม่ไอ้ออฟล่ะ
อิ่มมากเลยอิ่มมากก็เป็นสั่งมาตอนเช้า
เหรอ
สั่ง
นะครับ
เหล้าขาวเหรอ
โอ้รถไฟปะ
ข้าวนี่แหละ
ไหน
วัยรุ่นหรือเปล่าทำไมจอดหักล้ออย่างงี้
ไหน
อ้าววัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัวครับโอ้โห
เฮ้ยมันจอดรถอย่างงี้วะ
ไม่จอดแล้วนะ
นี่คือเขาได้ชื่อใหม่แล้วจากฟ้าใสขวัญใจบ้านสิงห์เป็นเมียทหาร
คือว่า เมื่อวานนั่งหน้ารถทหารเลย
คุณนายเมียทหาร
เฮ้ย
วันพี่หนิง
เออคืออะไร
แล้ว วันนี้เราไปกี่คนเนี่ย
เอานับสิให้คนนับเลย
ผมหนึ่ง
สอง
สอง ไอหนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่
สี่
สี่คน
ห้า สี่ สี่ประมาณนี้แหละแล้วก็มันรถมันได้ไม่เยอะ
ได้ไม่เยอะแล้วกินข้าวกันหรือยัง
เอาไปกินยังไป
ไปข้าวยัง
ไปกินแล้ว
กินแล้วอ้อมกินแล้ว
ออฟ ไอ้แจ็ค
กินแล้วครับพี่
กินข้าวกันแล้ว
คือไปเสียนีไม่ได้รถติดดิ
ไปเส้นใด
รถมันจะเยอะ
บอกมัน
อ่ะเดี๋ยวเรานั่งชมทางไปเรื่อยๆ
ตาม GPS ที่พี่ออนบอกมานะทุกคนช่วยกันประเมิน
ตากูแดงไปแล้ว
ใส่มือนะ
ฉีดอันนี้ใส่ตากันเลย
ตรงล่างตาออกเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปแวะซื้อน้ำเกลือล้างตา
เอาน้ำลายผมก่อนนะพี่
ล้าง โอ้โห ตาบอดแท้วะแบบไรจักกี้
แล้วจะไปซื้อน้ำเกลือมาล้างตาก่อน
คือมาล้างตา
ใช่เปล่า
พรุ่งนี้ก็จะน่าจะมีนุกกับออฟ ที่บนรถนี้ก็จะเป็นนุกกับออฟที่ไปถ่ายปานี
ก็ต้องแบ่งไป
แล้วก็เป็นปายกับแจ็คกี้ไปทำบุญนะครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ผมก็จะไป แบบไม่ตกขบวนอ่ะ ผมจะไปกับขบวนใหญ่
เมื่อวานตกขบวน
ว่าตกขบวนพัดหลงไปเถอะที่แสดง
เข้าเมืองชัยภูมิโอ้โห
โอ้แต่ได้เห็นเราได้เห็นหลายมุมมองใช่ไหม
ใช่ใช่เราเห็น moment เราเห็นรอยยิ้มพี่ๆนะ
ครับ
เออ
เห็นรอยยิ้มรอยยิ้ม
ซื้อน้ำหน่อยได้ไหม ซื้อน้ำซื้อน้ำอะไรก็ได้น้ำกินนี่แหละ
อ๋ออยากกินน้ำอะไร
เดี๋ยวสั่งกิน
เดี๋ยวเราไปดูโรงขนมก่อนมันจะปิดก่อนเดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำให้
ดู โอเคเดี๋ยวแวะซื้อน้ำนะ
โรงขนมยังไม่อยู่บ่
เขาบอก
โรงขนมเหรอ
GPS พี่ออบอกว่าก่อนถึงร้านขายเนื้อ
ยังไม่เข็ดกับ GPS เมื่อวานเหรอครับ
ไม่ GPS พี่ออนบอกเปล่าฮะ
ฮะ อ๋อนึกว่าบักยักษ์จะได้ไปลงอยู่ใต้ท้องมหาสมุทรแล้วเมื่อคืน
อันนั้นคือ GPS พี่ป๊อป
นะครับ เขาไปทางดีๆกันเมื่อบักยักษ์ลงถ่วมเครื่องขั้นพุ่น ว่ามันจะบ่รอดแล้ว
แต่
นะครับ
ก็เกือบไม่รอดนะ เพราะว่าเราได้ผ่อน
อะไรผ่อน
ผ่อนรถแบบไปช้าๆช้าๆ
ผ่อนช้าๆนะครับขับช้า
อ๋อแบบเบารถลง
ใช่